สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนน้องๆหลายๆคนคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมว่าอยากได้หมวกเค้กแบบที่พี่แป้งใส่อยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้นะคะพี่แป้งจะมาบอกวิธีการรับนะคะ แต่บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากๆด้วยนะคะ ใครที่ไม่มี Discord ต้องโหลด Discord ก่อนนะคะ เพราะการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยน้องๆจำเป็นที่จะต้องเข้า Discord ค่ะ และพี่แป้งชมแนะนำให้น้องๆฟังทุกคำพูดของพี่แป้งชมนะคะ จะบอก trick ทุกอย่างในการที่จะได้ค่ะ ซึ่งการที่น้องจะได้หมวกเค้กชิ้นนี้นะคะ จะต้องเป็นแอดมิน Roblox เท่านั้นที่เป็นคนแจกนะคะ แน่นอนว่ามันจะเป็นของที่โคตร rare เลยค่ะ เพราะการที่เราจะตามหาตัวแอดมินหรือเข้าไปเจอแอดมินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากแต่พี่แป้งชมมี trick ในการที่จะทำให้น้องๆหาแอดมินเจอ อย่างแรกเลยน้องๆจะต้องเข้า Discord ที่มีแอดมินอยู่นั่นเองพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ Discord นะคะไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆค่ะ และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ มันจะมีห้องแรกเนี่ยให้น้องกดเครื่องหมายติ๊กถูกก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นให้ดูด้านซ้ายมือนะคะน้องๆที่พี่แป้งติ๊กไว้เนี่ยมันจะมีคำว่าแอดมินอยู่จากนั้นเราจะเข้ามาห้องนี้แล้วใช่ไหมคะน้องๆจะเห็นรายชื่อแอดมินเยอะแยะมากมายนะคะ แต่สิ่งที่น้องจะต้องสังเกตนั่นก็คือชื่อของแอดมินนะคะ แล้วก็เวลาที่แอดมินเนี่ยเข้า map หลักไปนั่นก็คือ map The Classic นั่นเองค่ะ เพราะเขาจะเข้าไปแจกของนะคะ สังเกตที่พี่แป้งแถบเอาไว้นั่นคือเวลาที่เขา on ล่าสุดนั่นเอง ซึ่งเวลาการเข้าการออกของแอดมินเนี่ยไม่มีเวลาตายตัวนะคะน้องๆช่วงเช้าอาจจะมีเข้าสัก1คน2คน หรือบางทีอาจจะเป็นช่วงดึกไปเลยที่จะเข้ากันเยอะๆ สมมุติพี่แป้งชมเนี่ยอยากเข้าตามคนนี้ใช่ไหมคะน้องๆกดที่ชื่อของเขาแล้วก็ follow แล้วให้น้องๆเนี่ยกดจอยของเขานะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยเข้า The Classic อยู่หรือเปล่าหากเขาเข้าอยู่แล้วมีปุ่มจอยให้น้องเข้าไปเลยและจะอาจติดคิวด้วยซึ่งพี่แป้งบอกเลยว่าแอดมิน Roblox นี่เล่นตัวมากๆนะคะน้องๆสมมุติว่าเข้าไปปั๊บเนี่ยเจอคิวประมาณ 500 คิวเนี่ยเขาจะรีแล้วเขาก็จะออกแล้วเขาจะหายไปเลยนะคะน้องๆเห็นว่าคิวเยอะปั๊บเขาก็จะหายบางทีเขาเข้า map 1นาทีแล้วเขาก็ออกอะไรแบบเนี้ยถ้าน้องๆนะคะรอคิวอยู่ด้านล่างเนี่ยมันไม่ขึ้นคิวแล้วนะคะ แปลว่าแอดมินเนี่ยเขาออกจาก map ไปแล้วนั่นเอง ซึ่งอย่างที่แป้งชมบอกนะคะ เวลาตอนนี้ของเขาเนี่ยมันจะเป็นเวลาช่วงเย็นหรือเขาเลิกงานแล้วหากเป็นช่วงดึกๆของบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นเวลาที่เขาออนไลน์หรือทำงานนั่นเอง สมมุติว่าน้องๆเข้ามาได้นะคะ แล้วแอดมินยังไม่ออกเนี่ยกรุณาเช็คด้วยนะคะ ว่าเขาออนไลน์อยู่หรือเปล่ากลับไปดูที่โปรไฟล์ของเขาแล้วให้ตามหานะคะ ว่าเขาเนี่ยแจกอยู่หรือเปล่านะคะน้องๆบางทีเขาจะอยู่ปล่องภูเขาไฟบางทีก็อยู่ตรงกลางพยายามมองพื้นนะคะ ว่ามีเค้กเนี่ย drop อยู่ไหมอย่างพี่แป้งเจอเค้กแล้วใช่ไหมคะพี่ก็จะเดินไปเก็บปั๊บจากนั้นมันก็จะเด้งเข้าตัวพี่แป้งชมไปเลย ซึ่งตัวพี่นะคะไม่อยากให้น้องๆหลายๆคนเครียดกันนะคะ มันยังมีเวลาเหลือตั้ง 3 วันนะคะ ในการที่จะหาของฟรีชิ้นนี้ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของน้องๆด้วยนะคะ ว่าจะเข้าไปแล้วเจอแอดมินหรือเปล่าบางทีอย่างที่แป้งบอกว่าแอดมินเนี่ยเข้า1นาทีก็ออกอะไรแบบนี้นะคะ ใครที่ได้แล้วคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งด้วยนะคะ หากมีอะไรมาอัปเดตว่าแอดมินเนี่ยเข้านานแน่ๆคนนี้นะคะ พี่แป้งชมจะมาแปะลิงก์ให้กับน้องๆค่ะ